สีสีอะไรนะ
ไอ้เหี้ยจริงใช่มาตัด
สีน้ำเงิน
ปืนปืนทำไมของกู
ไปด้วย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 
โอ้จะตายจะตายมีเร็วกัน หาอาวุธก่อนเลย
กดจะมีหน้าอยู่ไหม อ้าวทำไมรอบนี้ไม่มีผีอ่ะ อ๋อผีหนึ่งตัว สู่ภารกิจเหรอ แล้วจุดไหนครับ
อะไร เออห้องไฟ อันนี้
อ๋อไปหาตู้ไฟ ไปหาตู้ไฟให้มันแบบ โอเคแล้วก็เดินตรงไป โอเคเอาไอ้ขวดมาก่อนเป็นอาวุธ
วะ
เสียง เสียงปืนอ่ะเสียงปืนอ่ะ เสียงปืนอ่ะ
นี่ไง ใช่ปะเนี่ย
เสียงปืน
เอ้ยไม่หนีไม่มีคนยิงหนีอะไรอ่ะ
มีปืนอยู่คนเดียวไม่ใช่หรอ
ไม่เสียงกัน
ไปซ่อมไฟต่อดีกว่าอย่าฆ่าผมเลย
แต่ซ่อมไฟต่อดีกว่า อย่าฆ่าผมเลย
ที่ห้องห้องภาพอันนี้อยู่ชั้น
นี่เหรอ ใช่ได้แล้วไปถอดออกไหมอ่ะ
ไอ เออ ไอตัวซ่อมไฟอยู่ไหนวะ อันนี้ไม่มีปัญหา เราต้องวิ่งหาไอ้จุดซ่อมไฟใช่ปะ โอ้ยโอ้ย นี่ไงห้องนี้สีเหลืองและสีแดง อะไรวะ ที่ห้องฟิวอยู่ไหน ห้องห้องอุปกรณ์ ผีไล่ตามผมมาพี่เมื่อกี้นะ
เย้
แนะนำหน่อย
ผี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 
สีเหลืองและสีแดง สีเหลืองและสีแดงสีเหลืองและสีแดงฟิวสีเหลืองและสีแดง ฟิวฟิวสีแดง
สีแดงอ่ะสีแดงก็นี่
สีแดง สีเหลืองและสีแดง
แดงนี่ไงสีน้ำเงินได้แล้วไงเอาไม่ใช่มันต้องสลับกัน
เป็น ที่มีอะไรบ้าง
มันต้องสลับกันเอาไม่ได้
ผมมีสีเหลือง หาสีเหลืองเลยพี่ฟิวอ่ะ
ไม่ใช่
นี่ไงสีเหลืองใช่ปะอ๋อผมเอาแดงมา
สีเหลืองแล้วก็สีแดง นี่มีสีน้ำเงินไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ยอ้าวอ้าว
เออโอเคไป
มันยิงอ่ะมันยิงโมฮิโกะทำไมอ่ะ
โอเคโอเค
ไอ้ที่หรือคนจีนมันอยากรู้เหมือนกันว่าหรือหรือคนจีนมันใช้โปรแบบได้เป็นคนร้ายตลอด
เออไม่ไม่แล้วทำไมมันมีปืนตลอดวะมันได้ปืนตลอดเลยอ่ะ
ไม่ไม่มันวิ่งมาหยิบมันวิ่งมาหยิบไปไปไปห้องนี้
มันได้
ตามมาตามมาตามมา
มันมีสองกระบอกเลย
สีเหลืองสีเหลือง
ไม่ไม่แต่ มันมันวิ่งมาห้องกล่องคนแรกเลยเว้ย
ห้องไหนนะผมลืม
ห้องนี้
ในสีเหลืองและสีแดงนี่ไงไม่ใช่
นี่ไงได้สีแล้วบ้างอ๋อครบแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวสีแดง
อะไรอ่ะ
ขาดสีแดง
ด้านนะมันใช้ไม่ได้เอาไง
ได้แล้ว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 
ได้แล้ว
เอาแบตไปชาร์จก่อนปะเอ้ยชาร์จมาแล้วหรอแบต
แล้วก็เหลือแค่สแกนเนอร์เหลือแค่สแกนเนอร์ไอ้เหี้ยรถหรือมึงเป็นไว้สัตว์
ไม่ได้เป็นเป็น
อันนี้อันนี้อะไรวะ
แล้วก็แล้วก็สแกนเนอร์
ไปเร็วรีบมา
สแกนเนอร์เดินตามเขาดีกว่าเล่นไม่เป็นสแกนเนอร์อ๋อห้องนี้โอ้
อะไรเลย
เอาไปเอาเดี๋ยวไปยืนให้อ่ะเดี๋ยวไปยืนให้
อ่าอ่าขึ้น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 ชี้ชี้หน่อยชี้หน่อยชี้หน่อยชี้ชี้ขวาชี้หน่อยมันไม่เจอมันต้องชี้อ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูนะ
ขวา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 โอเคโอเคโอเคขึ้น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 เยอะๆเลยขึ้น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 ขวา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 ลงมานิดนึงลงมานิดนึงเอ้ยพี่พี่เกินเกินซ้าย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 โอเคโอเคโอเคโอ้ยพี่เลยไปแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะได้แล้วไปไปไปขวาเลยขวาสุดขวาสุดขวาสุด
ขวาสุดขวาสุด
ได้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 พอพอพอซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้าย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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นอ่ะนั่นแหละขวาขวานิดเดียวนิดเดียวขวานิดเดียวขวาขวานิดเดียวโอเคอ่ะขวาขวาอีกขวา
ไปไปไป
ลงมาลงมาไม่ขึ้นไปขึ้นไป
ลงลงลงเอาขึ้นขึ้นไปก็ได้
ขวานิดนึงขวานิดนึง
ขวานิดนึง
อ่ะลงมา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 ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดเดียว ซ้าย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 อ่ะขึ้นมานิดเดียวขึ้นนิดเดียวพี่พอไม่ต้องขยับไป ขวาขวา ขวาโอเค อ่ะ ไปไปคุณบิวไปฝั่งต่อเร็ว
ลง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 
ฝั่งสุดแล้ว
โอ้รถไอสัตว์แปลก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 
ลงลงลง
ดูมันไว้พี่ดูมันไว้ลงมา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 เอ้ยขวาซ้าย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 
ไปไปไป
ซ้ายขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นซ้าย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 แล้วก็ลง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  ขวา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 ตรงตรงขวาตรงตรงขวาตรงตรง ขวาตรงตรง พอ โอเคขวาขวาขวาตรงตรงเหมือนเดิมขวาตรงตรงเหมือนเดิมแล้วก็ลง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 เลยเลยเลย ซ้าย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 ลงลงลง ลงถึงเลย แต่ก็ขวาตรงตรงขวาตรงตรง ขวาตรงไปเลยเลยเยอะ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 
เฮ้เราจะชนะแล้ว
พอพอพอเยอะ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 เลยเลยเลยกลับมาลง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  เร็วเร็วอีกห้าสิบวิ
มีดมีดมีด
ลงมาลงมาแล้วก็ขวาพี่แล้วก็ขวาพี่แล้วก็ขวา
เร็วเร็วเร็ว
เสร็จเลย
เร็ว
ขวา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 
แล้วก็ขวาแล้วเสร็จเลย
เอ้ย ชนะ